안녕 นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่าสิ่งที่กวางไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยกวางใช้อะไรบ้าง ซึ่ง plan ของกวางนะคะในการเที่ยวเกาหลีเนี่ยก็จะเป็นระยะเวลา 5 วันด้วยกันนะคะ 5 วันนี้นะคะเต็มๆเนี่ยก็จะเที่ยวจริงๆเนี่ยแค่ 3 วันครึ่งนะ โดยการไปครั้งนี้นะคะ แผนของกวางเนี่ยกวางก็จะเลือกซื้อบัตร Discovery Card นะคะผ่าน Agency เนาะไอ้เจ้าบัตร Discovery Pass ตัวนี้นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกทั้ง 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ 72 ชั่วโมง ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งไอ้เจ้า 24 ชั่วโมงนะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ 1,360 กว่าบาท แล้วก็ 48 ชั่วโมงนะคะ จะราคาอยู่ที่ 1,900 นะคะ ซึ่งตอนนั้นก่อนซื้อมาเนี่ยในราคา 1,800 กว่าๆนึง แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดของแอปพลิเคชันนั้นด้วยนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,500 1,600 นะ แล้วก็ 72 ชั่วโมงนะคะ จะอยู่ที่ราคาประมาณ 2,400 2,500 เนาะอ่ะ แล้วใครอยากรู้นะคะ การใช้บัตร Discovery Card เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเห็นชัดเนาะ หน้าก็อาจจะมืดไปนะคะ เพราะเราจะจิ้มให้สว่างตรงนี้เนาะอ่ะเจ้าบัตร Discovery Card ตรงนี้นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูในรายละเอียด เขาจะมีให้คำว่ารายละเอียดตรงนี้นะ เราก็ plan ตามนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถ plan ตามนี้ได้เลยนะสำหรับใครที่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะคะ เริ่มแรกเลย แล้วก็กดไปที่ประโยชน์สุทธิที่ได้รับแหล่งท่องที่เที่ยวเข้าฟรีนะคะ เขาก็จะมีบอกให้เราเลยนะ อ่ะกวางก็มาถึงหน้านี้นะคะ มันก็จะมีให้คำว่าฟรีกับ discount นะ ตรงนี้เราเลือกฟรีก่อนนะคะ เราซื้อตรงนี้แล้วเราไปแลก gift voucher ได้ที่SK Telecom นะคะที่อินชอนประตู 9 แล้วก็ประตู 10 นะคะ Terminal 1 ซึ่งมันก็จะโชว์มาให้เลยว่าฟรีเนี่ย 72 รายการมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็ SK Telecom eSIM นะคะ ซึ่งกวางเนี่ยตอนไปแลก gift voucher มาเพื่อเอา Discovery Card ตัวนี้มานะคะ แลกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้การ์ดตัวนี้มานะ อ่ะ แล้วเราก็เลยไปขอแลก eSIM ของเขามาซิมการ์ดของเขามานะคะ ซิมการ์ดตัวนี้จะมีทั้ง Micro SIM Nano SIM นะคะ แล้วก็เป็นอะไรอะ USIM ปกติทั่วไป แล้วเขาก็จะให้ที่จิ้มเปิดถาดเข็มมาเนาะ ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ USIM ตัวนี้นะคะของ SK Telecom เนี่ยเขาก็จะให้เน็ตมาใช้ในปริมาณ one day นะคะ ตอนแรกนึกว่าจะให้มา 48 ชั่วโมงนะ แต่ไหนได้กลายเป็น one day นะคะสำหรับใครที่แบบว่า ฉุกละหุกนะคะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้นะ เราต้องใช้ Discovery Card ตัวนี้นะคะ ไปแลกคู่นะ อ่ะ แล้วก็ไอ้เจ้า Discovery Card ตัวนี้นะคะ ยังเป็น T Money ได้ด้วย เราสามารถไปเติมเงินได้ ที่ตู้เติมเงินที่ตามสถานีหรือว่าจะไปเติมเงินตามร้านสะดวกซื้อต่างๆได้นะคะ เป็นบัตรที่หายแล้วหายเลยต้องซื้อใหม่นะ เป็น T Money ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะให้ QR code ตรงนี้มาเนาะ อันนี้มันใช้ไปแล้วแหละ มันหมดแล้ว ใครจะเอาไปใช้ก็ไม่ได้ เจ้าตัวนี้นะคะ หน้าตามันอาจจะไม่สวยนะ แต่มันใช้สำหรับในการเดินทางได้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สิ่งที่ Discovery Card ให้เรามาอีกก็จะมี นี่ไปเช่าชุดฮันบกได้ด้วยนะคะ ซึ่งชุดฮันบกเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 ร้านด้วยกันนะ ก็จะมีฮันบกนำที่เคียงบกกุ้งนะคะ มีฮันบกนำที่ชองดอกกุ้ง มีแด อะไรอะ แทฮองเดฮงมั้ง แล้วก็ฮันบกเดนะคะ เจ้าพวกนี้นะคะ ถ้าเราใส่ชุดฮันบกไปเนี่ย มันก็จะเข้าสถานที่ฟรีได้ใช่ไหม ซึ่งวางแผนไว้ว่าตอนแรกเราจะไปเคียงบกกุง เช่าฮันบกเดย์ ส่วนไปชวังดอกกุงเนี่ย เราก็จะเช่าฮันบกนำใช่ไหม แต่แผนมันเปลี่ยนเนาะ พอไปถึงหน้างานจริงๆอ่ะ พอไปหลายหลายคนอ่ะ มันก็จะเปลี่ยน เพราะตอนแรก plan ไปคนเดียว แล้ววันนี้ได้เพื่อนมานั่นเองเนาะ เจ้าตัวนี้ทุกคนสามารถเข้าไปดูในรายละเอียดได้นะคะ ว่าไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง แล้วก็ plan ตามนี้เลย ซึ่งตัวกวางเองเนี่ย ก็จะไปเคียงบกกุง จะไปอีลานครูซใช่ไหมไปนั่งเรือชม แต่วันนั้นจ้า อีลานครูซปิดนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่มีจุดพลุนานาชาตินะคะ วันที่ 7 เป็นวันแรกของการจุดพลุนานาชาติ ก็เลยได้ไปชมพลุแทนนะคะ ไม่ได้นั่งเรือ นอกจากนั้นอันนี้อยากไปมากเลยแต่ไม่มีเวลาไปจิมจิบังนะ อันนี้มั้งถ้าจะไม่ผิดนี่เห็นไหม มันก็มีจิมจิบังด้วยนะคะ เออ เป็นไงล่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราสามารถไป Lotte World คืออันนี้คือเด่นมากๆนะคะ Lotte World ค่าเข้าก็พันกว่าแล้วใช่ไหม ค่าเช่าชุดฮันบกก็600กว่าบาทละ ไหนจะไปโคเอ็กเราว่ามันคุ้มมากๆนะคะ Lotte World นะ อันนี้ก็แลกบัตรแล้วพอแลกมาได้แล้วอะที่ Y Gate ใช่ไหมคะ เราเอา ticket ของเราตัวเนี้ย ไปโชว์ที่ Y Gate นะ เข้าไปในไซจิมชิลมั้ง station 3หรือทางออก 4 ออก 3 ออก 3 เนี่ยไม่มั่นใจ เราก็จะไปแลกเจ้าตัวนี้นะคะ เจ้า ticket ตัวนี้ที่ Y Gate นะคะ พอแลกได้แล้วนะเราก็ไปต่อแถว ซึ่งวันนั้นเด็กเด็กเยอะมากนะคะอ่ะ Lotte World เข้าไปได้ละเนาะ อ่ะแล้วก็แลก อ่ะเจ้าตัวนี้ก็จะไป N Seoul Tower ได้ แต่กวางไม่ได้ไปวันนั้นอากาศไม่ดีฝนตกนะคะ ก็เลยไม่ไป สามารถไป Nation Museum ได้ ไป Seoul Children Museum ได้ Ipyong History อยากไปอันเนี้ย Color Museum มากๆเลยอะ เออแต่ว่ามันเราไม่ได้ไปเนาะ E-Cruise อ่ะเจ้าตัวนี้นะคะยังรวม Yellow Balloon City Bus ด้วยนะคะ ใครที่ชอบ ฟุตบอลซูลุงอะไรเงี้ย Seoul City Tour Red Bus Yellow Bus ได้หมดนะคะ <coughs> และที่สำคัญก็คือ Alex นั่นเองจาก Airport นะคะมาถึงที่ Seoul Station นั่นเอง ซึ่งกวางแลกไว้เพื่อความคุ้ม แต่ถามว่าได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้เพราะพักที่ฮงแดนะคะ เราก็เลยใช้สายสีน้ำเงินแทนนั่นเอง แล้วก็เติม T-money ลงไปนะคะ หรือว่าใครจะใช้ K Limousine Transport เข้ามาก็ได้นะคะ เจ้าตัวนี้นะ เป็น Mobile Pass Only นะคะ ไม่มั่นใจว่าจากไหนมาไหน เราต้องลองเช็คดูเอาเนาะ ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะจอดที่ไหนบ้างนะ ลองไปเช็คดูนะคะ ซึ่งแบบตัวนี้ในราคากวางซื้อมา 1,800 ก็ถือว่าคุ้มนะ ถ้าเราแบบว่าไปเที่ยวตาม plan ต่างๆ แล้วยังเป็น T-money ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ไม่ใช่เราไปดู ทั้งหมดนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จะ plan อะไรยังไงเนี่ย อยากจะบอกทุกคนว่าลองเข้าไปดูบริการของบัตร Discovery Card ตัวนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ plan ตามนี้นะคะ เพื่อมันอาจจะสะดวกมากขึ้น ใครที่จะไปนั่งแม่น้ำฮันอะไรนะ ไปปิกนิกเนี่ย มันก็ไปได้นะ มันก็ไปช่วงเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ขึ้นเรือ Elan Cruise ได้นั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปกดได้นะคะ ตามนี้ แล้วก่อนกดเราก็ดูโค้ดนะคะ เราก็จะได้ราคาเนี่ยที่ถูกลงกว่าเดิมอีกนะคะ ยิ่งจองหลายๆคนพร้อมกันเนี่ย ก็จะยิ่งถูกลงนะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราอะซื้อไปทุกอย่างเราต้องยอมพร้อมที่จะเสี่ยงนะทุกคน ถ้าเราอะ ไม่ผ่านตม.อ่ะ ถ้าเราไม่ผ่านตม.เราก็เสียฟรีเท่านั้นนะคะ แต่เจ้าตัวเนี้ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าถ้าเราไปเนี่ยเราก็สามารถที่มีรายละเอียดว่าเราอะมาแลก Discovery Card ได้ที่เราจะคุยกับเขาว่าเราอะมาเที่ยวจริงๆนะ เราซื้อบัตรอันนี้จริงๆ เพราะบางคนอาจจะโดนว่าคุณมาเที่ยวเนี่ยคุณรู้ไหมว่าโดนเรียกเข้าไปละคุณจะไปลอตเต้เวิลด์รู้ไหมว่าลอตเต้เวิลด์ราคาเท่าไหร่ ค่าเดินทางเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย คุณต้องเตรียมตอบคำถามให้ได้ ซึ่งการศึกษาจาก Discovery Card ก็คิดว่า เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะ ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทริปหน้าเราจะเจอกัน อะไรไปอะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ บ๊ายบาย 감사합니다.